สวัสดีครับ ผมนายสันติชัยยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดข้าวบึงกาฬ ศูนย์เมล็ดข้าวบึงกาฬ ตั้งอยู่หมู่สี่ตำบลดอนยานาง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เริ่มก่อตั้งมาเมื่อแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ห้า ปี พื้นที่ตั้งของศูนย์มีจำนวนพื้นที่ หนึ่งร้อย ไร่ มีหน้าที่ในการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตและภารกิจในการผลิตและกระจายเม็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรในเขต จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดใกล้เคียง ปัจจุบันศูนย์เมล็ดข้าวบึงกาฬ มีเป้าหมายการผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี จำนวน สองพันสองร้อย ตัน ประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ข้าวหอมดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ข้าวพันธุ์กขหก และข้าวพันธุ์กขยี่สิบสอง ขอต้อนรับทุกท่านที่ได้มาเยี่ยมเยียนศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายธรรมรัตน์ วงศ์กาฬสินธุ์ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานฝ่ายบริหารทั่วไป ขอบเขตงานรับผิดชอบของงานฝ่ายบริหารทั่วไป หนึ่ง งานธุรการและสารบรรณทั่วไป สอง ควบคุมการใช้ยานพาหนะของศูนย์ สาม งานข้อมูลบุคลากร ดูแลบริหารงานบุคลากรภายในศูนย์ สี่ งานพัสดุดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ควบคุมตรวจสอบ เบิกจ่ายพัสดุ ห้า งานการเงิน รายงานการเงินบัญชี และ หก การดำเนินงาน เบิกจ่ายให้เป็นตามนโยบายของภาครัฐ
สวัสดีครับ ผมอภิชิต สุวรรณศรี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ศูนย์เป็นหัวหน้ากลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ โดยพื้นที่รับผิดชอบของเราจะเป็นข้าวกขหกทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า ไร่ ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า อยู่ สามพันห้าร้อยสามสิบหก ไร่ ส่วนข้าวกขยี่สิบสอง คือ สองพันห้าร้อย ไร่ รวมทั้งหมดคือ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ ในพื้นที่ ห้า จังหวัดคือ บึงกาฬ หนองคาย อุดร สกลนคร และนครพนม โดยกลุ่มที่จะร่วมจัดทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์กับเรา ต้องมีคุณสมบัติคือ จะเป็นกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชน กลุ่มนาแปลงใหญ่ หรือเกษตรกรทั่วไปที่สนใจ อันดับแรกคือต้องมีพื้นที่รวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ไร่ มีสมาชิกไม่เกิน ยี่สิบ ราย ทั้งนี้ทั้งนั้นในกลุ่มต้องมีการควบคุมให้ได้มาตรฐานจะเป็นมาตรฐานของแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ ในส่วนของกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ก็มีดังนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยวตราช นักวิชาการเกษตรชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มควบคุมคุณภาพ สำหรับกลุ่มควบคุมคุณภาพของเรานะคะทำการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์หลักก่อนนำไปส่งให้กับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ก่อนจัดซื้อจากแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ก่อนขณะและหลังปรับปรุงสภาพ จนถึงเมล็ดพันธุ์เก็บรักษา ตามการตรวจสอบเพื่อยืนยันให้แน่ใจก่อนการจำหน่ายให้กับเกษตรกร โดยเริ่มตั้งแต่การลงทะเบียน การวัดความชื้น การตรวจสอบความบริสุทธิ์จนถึงการเพาะความงอก นอกจากนี้เรายังนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกลงในแปลงทดสอบเพื่อเป็นการยืนยันคุณภาพ กลุ่มควบคุมคุณภาพ เราจะทำการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ดีที่สุด
เราจะทำการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรมีมุก ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์ค่ะ ก็จะมีภารกิจหลักก็คือการ ดูแลคลังสินค้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการรับเข้าจ่ายออกก็เก็บรักษานะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ในการใช้เมล็ดพันธุ์ในท้องถิ่น การกระจายเมล็ดพันธุ์ดีไปสู่ท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนนะคะ แล้วก็เรื่องของการตรวจแล้วก็ออกใบรับรองสำหรับร้านค้าที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ อย่างตอนนี้เราเริ่มประชาสัมพันธ์ไปแล้วทั้งหมด แปด อำเภอนะคะ แต่อาจจะยังไม่เข้าถึงเท่าไหร่ก็ อยากจะฝากสำหรับคนที่มาเยี่ยมชมศูนย์เรานะคะ รบกวนช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกษตรกรของเราได้รับเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ ในการปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม Panya Srichai นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ กลุ่มถ่ายทอดวิทยาการผลิตเมล็ดพันธุ์ดี บทบาทหน้าที่คือถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร หน่วยงานรัฐ รวมถึงเอกชนที่มีความสนใจ อีกส่วนหนึ่งเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตข้าว เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวให้กับเกษตรกร นอกจากนี้เรายังมีโครงการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการศูนย์ข้าวชุมชน ในแต่ละเดือนเรายังมีการแจ้งเตือนภัยธรรมชาติและการระบาดของโรคแมลง การถ่ายทอดกิจกรรมข้าวอัจฉริยะ สำหรับเกษตรกรที่สนใจ สามารถติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง ถึง สาม หรือที่ เฟซบุ๊ก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬ เว็บไซต์ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬ ขอบคุณครับ